สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weapons History World ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวของอาวุธ และยุทโธปกรณ์ที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธชนิดหนึ่งที่แม้จะดูเงียบสงบ แต่กลับซ่อนพลังทำลายล้างมหาศาลไว้ ใต้ความเรียบง่าย อาวุธที่เปลี่ยนสมการรบในทะเลได้อย่างสิ้นเชิง อาวุธที่ทำให้เรือรบราคาหลายพันอันล้านดอลลาร์ต้องหวาดหวั่น มันคือ NSM หรือ Naval Strike Missile NSM ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบธรรมดา แต่มันคือผู้ล่าไร้เงาที่ทำงานด้วยสมองกลอัจฉริยะ และระบบนำทางที่ซับซ้อนอย่างยิ่งยวด ในเมื่อมันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบ แต่เบื้องหลังของมันกลับซ่อนเรื่องราวการหักหลังครั้งใหญ่เอาไว้ เรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นจากโครงการลับ ที่มีจุดประสงค์แสนเรียบง่าย แต่กลับถูกพัฒนาจนกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถพลิกเกมสงครามได้ในพริบตา NSM มีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดที่จะสร้างขีปนาวุธที่สามารถหลบหลีกการตรวจจับได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้เร็วที่สุด ไม่ได้มีหัวรบที่ใหญ่ที่สุด แต่สิ่งที่มันมีคือความชาญฉลาด ที่ทำให้มันกลายเป็นผู้ล่าอันตรายที่สุดในท้องทะเล NSM คือผลขั้น มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิรบทางเรือ ที่ไม่ได้วัดกันที่ขนาดของเรือหรือจำนวนปืนใหญ่อีกต่อไป แต่มันวัดกันที่ความสามารถในการมองไม่เห็น และโจมตีได้อย่างแม่นยำ NSM คือก้าวสำคัญที่ทำให้การรบทางเรือเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และการหักเหลี่ยมเฉือนคม มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าในสงครามสมัยใหม่ ความฉลาดมีอำนาจเหนือความแข็งแกร่งเสมอ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกนสับคอน เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจบรรพบุรุษของมันก่อน ในยุคสงครามเย็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบอย่างฮาพูนของสหรัฐ หรือเอ็กโซเซตของฝรั่งเศส คือราชาแห่งท้องทะเล อาวุธเหล่านี้ทำงานบนหลักการยิงแล้วเลี้ยว โดยใช้เรดาร์ในการนำทาง และพุ่งเข้าใส่เป้า